สวัสดีนะครับ การดักปลาไหลของเรานะฮะ วันนี้เราจะมาดูหมายเตียนๆกันมั่งนะ นี่ฮะ วันนี้ไม่รกนะฮะ นี่ฮะ วันนี้เตียนฮะ เป็นหมาย น้ำในคลองมันล้นเข้ามานะฮะ มาชนแถวนี้นะฮะ วันนี้เราจะดักไม่รกมากฮะ หมายที่เราดักวันนี้ก็ เราจะดักไปแล้วนะฮะ เราจะถ่ายดูที่เราดัก หมายแบบนี้ฮะวันนี้ น้ำปิ่มๆคันนาอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเราดักไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ วางพาดคันนาแบบนี้กันเลยฮะ ไม่รกนะครับวันนี้ นี่ฮะ ลองเสี่ยงดวงดักดูกันนะครับ นี่ฮะ เราดักไปแล้วนะ ฮะ วางกันทีๆแบบนี้เลยฮะ เราคอยลุ้นกันฮะ นี่ฮะ วางกันแบบนี้เลย วางกันแบบนี้เลย หมายแบบนี้ ลองดูฮะ จะมีตัวหรือเปล่า สำหรับนาๆท่านใดนะครับ ที่ดูคลิปเราอยู่นะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ สำหรับคลิปการดักปลาไหลนะฮะ ตอนนี้ก็ดูคลิปดักปลาไหลกันไปก่อนนะฮะ เรามีคลิปอื่นๆอีกเยอะนะฮะ หาปลาอย่างอื่นเรามีอีกนะฮะ โปรดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ สำหรับการหาปลานะ เราหาปลาทุกชนิดอยู่แล้วฮะ อะไรเป็นปลาเราหาหมดนะฮะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ สำหรับคลิปการดักปลาไหลเลาะปลาไหลนะฮะ เราจะทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเยอะนะครับ สำหรับช่องกล้วยคนหาปลานะฮะ ไปติดตามกันได้นะครับ นี่ฮะ วางกันจะๆแบบนี้เลยฮะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะฮะ ว่าจะจะจะจริงหรือเปล่าฮะ ก็ดักไว้เหมือนเดิม ลุ้นๆ เนี่ย คลองเล็กๆนะ คลอง ร้อนๆเหมือนเดิมฮะ บรรยากาศฮะ นี่ฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮะ เราอาจจะไม่ได้ดักให้ดูนะครับ นี่ฮะเราดักระวางไว้เรียบร้อยฮะ พรุ่งนี้เราก็มาลุยลุ้นกัน ยาวๆฮะว่าจะติดหรือเปล่าครับ ตรงเตียนเราก็ไม่ได้ดักนะเราดักเฉพาะที่รกๆนะ ทางนู้นนะ ทางที่ เตียนๆอย่างนี้เราก็ไม่ได้ดักนะ สำหรับหมายในวันนี้นะเราดักหมายนี้เป็น หมายสุดท้ายนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ นู่นฮะอยู่ข้างล่างนะฮะสีฟ้านะฮะ บนถนนอย่างนี้ฮะเราเดินดักฮะ วันนี้ก็จะดักหมายนี้เป็นหมาย สุดท้ายของวันนี้นะฮะ จะลองดักเพียงดักฮะไม่รู้จะไปดักทางไหนฮะวันนี้ นี่ฮะ นู่นฮะ ลึกฮะลงยากฮะ เป็นหมายแบบนี้ฮะ เดินดักบนถนนเลยฮะ นู่นนะฮะ ด้านล่างนะฮะ หมายนาเหมือนเดิมฮะ หมายแบบนี้ฮะ ลองดูฮะ จะมีผลงานหรือมีผลงานเราก็จะลงนะครับลงให้ดูกันนะ นะฮะ นู่นนะฮะสีฟ้าด้านในนู่นฮะ เราลงไปดักนู่นนะฮะสีฟ้านะฮะ ลกฮะ ลงยากฮะ ก็ คอยติดตามรับชมกันตอนเช้านะตอนเราไปเลาะกันนะฮะตอนเช้านะ เราจะหมานเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ ติดตามกันได้นะฮะ นู่นฮะด้านล่างฮะ ก็ รอติดตามชมตอนเช้ากันนะฮะว่าเราจะหมานหรือเปล่าฮะกับหมายแบบนี้ ก็กราบสวัสดีในตอนเช้าๆนะครับ กับการมาเลาะปลาไหลของเรานะฮะ เหมือนเดิมฮะวันนี้ฮะ เราจะเลาะกันยาวๆเหมือนเดิมนะฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่านะฮะ ไปกันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดูใบแรกของเรา ลุ้นแล้วครับ หมายแรกเราลุ้นกันเลยฮะ ปล่อยพุ่งฮะ นี่ไง โอ้โห คิดว่ามีหรือเปล่า เหลืองๆอย่างนี้ โอ้โห โดนแล้วฮะวันนี้ คิดว่านะฮะ มันเป็นหมายที่เรามาแย่งเชิงกันไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดักกันเหมือนเดิมนะ นี่ฮะ นาข้าวนาปังฮะ เจ้าของนายังไม่ได้เกี่ยวนะฮะ ไปต่อไปเลยฮะ เนี่ย ลุ้นนะ ปล่อยมันพุ่งฮะ นี่เอ่ย ไม่มีนะ หลอกเราหรือเปล่า น้องไหล ไปนี้ฮะ ลุ้นกันไปเลยฮะ ยาวๆฮะ วันนี้มีหมายเยอะ ปึ๊บ วันนี้ก็ติดนะฮะ ด้านในฮะ ดิ้นน้ำปุ๊ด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 อยู่นะฮะ ตัวไม่ใหญ่ฮะตัวนี้ เป็นตัวเล็กฮะ เดี๋ยวเราก็บางทีตัวเล็กเราก็ปล่อยออกนะฮะ เล็กจัดเราก็ไม่เอานะฮะ ไว้ทำพันธุ์นะ ไปนี่ฮะ ไปนี่กันฮะ มีอาการเลย โอ้ มีอาการนะ ลองดูฮะ มีอาการนะ มีอาการ เปียกๆฮะ เปียกๆฮะ โอ้โห เปียกๆครับ เต็มบังเลยฮะตัวนี้ นู่นฮะ แม่ เจอมาอีกแล้วนะฮะ ต้องบอกว่า แบบนี้นะ เจอกันฮะ แบบนี้ฮะ ไปเนี่ย อันนี้ไม่เห็นฮะ กดน้ำเพื่อลุ้นนะฮะ เหมือนเดิมฮะ ใครชอบปลาไหลก็ลุ้นๆอย่างนี้ฮะ มันนะ เอา ปล่อยมันพุ่งฮะ โอ้โห พุ่งพรวดเลยฮะ น้ำอย่างเดียวฮะ ไม่มีปลาไหล พุ่งแต่น้ำฮะ ดูไปนี้ฮะ ไปนี้ฮะ ไปนี้กันฮะ ลงฮะ ปล่อยมันพุ่งฮะ พรวด โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ ด้านใน เห็นไหมฮะ ไม่เห็นนะ ขัดใจ ขัดใจจอร์จจังเลยนะ ไม่เห็นนะ ไปนี่ฮะ ไปนี่กันฮะ ดึงไปฮะ พุ่งปรี๊ด น้ำฮะ นะฮะบรรยากาศเช้าตะวันขึ้นสวยๆฮะ กับการเลาะปลาไหลของเรา อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ฮึบ ไปนี่กันนะ ไปนี่แห้งๆฮะ ดึงออกมาฮะ มีตัวไหมเอ่ย โอ้โหใบนี้ก็มีนะฮะแต่เรียบร้อยฮะ โอ้โหนี่ฮะหางโผล่นี่ฮะ ไปเข้าเฝ้าเหมือนเดิมนะฮะ นอนแข็งทื่อเลยฮะ ดูจุดนี้ฮะ ดูจุดนี้กันนะมีอาการหรือเปล่า ใบนี้ไม่มีอาการนะลองดูนะ ลากมา ปล่อยพุ่งฮะพรวด นี่ฮะ ไม่มีฮะ ก็ยังถือว่ามีตัวนะสำหรับหมายแบบนี้ฮะ ถือยังมีตัวนะฮะ เรามาเล่นกันใหม่ได้นะ ติดห่างๆตัวแต่ก็ตัวสวยนะครับ สำหรับปลาไหลไม้นี่ ไปกันนะ ไปเลย ดึงมาฮะ ปล่อยน้ำมันพุ่งครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีฮะ ไปต่อเลยฮะ นี่ฮะ เราใส่เชียร์นะฮะที่เราดักเนี่ยฮะ ไปนี้กันฮะ ไปนี้ก็ยังไงอาการแปลกๆอาการแปลกๆอาการแปลกๆบอกมันแปลกว่ามันไม่มีปลาไหลไง ไปฮะ เราแย่งเชิงกันไว้นะฮะ ตรงไหนเราโอ้ลายใบนี้ฮะ ดูรันใบนี้ฮะ นี่ฮะมันหมุน กลับเลยฮะ ปกติมันจะอยู่แบบนี้นะฮะนี่ฮะนี่หมุนกลับเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮะตัวนี้ฮะ จะมีตัวหรือเปล่าฮะ ดูเลยฮะ ดึงมาฮะ ปล่อยพุ่งๆฮะ ไม่มีฮะ ทำไมมันบิดฮะ ตัวอะไรเหยียบหรือเปล่าเอ่ย แต่แถวนี้นะฮะบอกเลย ตัวเฮ่เยอะมากฮะ ก็มาดูต่อกันนะอีกหมายนึงฮะ ไปนี้ฮะ วางกันไว้แบบนี้เลยฮะชายคะน้าหญ้าแพรกนะฮะ พุ่งฮะ ติดนะฮะ ตัวสวยเลยครับ เอาหมายนี้ก็มีนะฮะ หมายนี้ก็มีนะครับ เอานี่อีกหนึ่งใบฮะ ลุ้นกันนะ ก็มีนะ ลุ้นนะ ใบนี้ก็มีนะฮะตัวสวยเลยฮะ ไม่ยอมโชว์ตัวนะฮะตัวใหญ่ฮะ ไม่ยอมโชว์ครับ ตัวใหญ่ฮะนี่ฮะฟังเสียงฮะ ตัวสวยฮะ แบบนี้มีตัวฮะ เนี่ยบางทีเตียนน้ำไหลมาครับมาชนคะนานะที่มันมีหญ้าแพรกนะฮะ มีตัวนะฮะ คราวนี้เราดักไว้25ใบนะติดมาแล้ว2นะ2ใบแรกเราติดนะ เสียดายนะใกล้ๆไม่ได้ดักนะ นี่ฮะหญ้าแพรกแบบนี้ เราชายคะนาเงี้ย มันชอบอยู่นะปลาไหล เวลาน้ำมันดันไล่ขึ้นมานะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ไม่ได้ดักนะเสียดายฮะ ลุ้นกันไปฮะ มีดักไกลหน่อยนะ ปึ๊บ ยกขึ้น ปึ๊บมาไปนี่เลยฮะหลุดป่ามาเจอร้านเลยฮะ เนี่ยลุ้นกันนะ ถึงมาฮะ ลุ้นนะ ปึ๊บ ไม่มีฮะ ไม่มีนะ ปลาไหลอยู่ข้างนอกอีกซะละมั้งฮะ ชอบอยู่แถวทางเข้านะฮะปลาไหลหลอกเราฮะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆฮะ ใบนี้ นี่ก็เหมาะฮะมีหญ้าแพรกแบบนี้ ลุ้นฮะ ลุ้นฮะ นี่ฮะ เข้าเฝ้าฮะ เดี๋ยวนี้ปลาไหลไปเข้าเฝ้าบ่อยมากฮะเยอะด้วยฮะ ลุ้นกันไปฮะ นี่เป็นคันนาเตียนๆที่เราดักเมื่อวาน ถือยังว่าโอเคครับยังมีตัวนะ ก็ยังมีจุดรกอยู่นะ เอ้าขออภัยในความรกๆมองไม่เห็นนะบางทีอาจจะมองไม่เห็นนะ เนี่ยต่อไม้แบบนี้เลยฮะ ดูฮะ ลันตะแคงแคงจุกุนฮะ ปล่อยพุ่งแล้วพรวดโอ้โหเขียดออกมาเลย ไม่มีนะ แม่ปลาไหลลอกเราอยู่ข้างหน้าแล้วฮะ ดูไปนี่ฮะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยฮะ ปล่อยมันพุ่งฮะพรวดตัวนี้เหลืองเลยฮะเห็นไหมฮะ โอเคฮะโอ้โหตัวสวยฮะตัวนี้ประมาณ คร่าวๆ2 ขีดได้ฮะ เราก็จะเลาะปลาไหลเพลินๆนะ อากาศดีฮะเช้าๆ บรรยากาศสวยๆฮะเช้าอากาศเย็นๆฮะ ถึงใบฮะ ใบนี้ มีอาการนะมันๆข้างในนะเห็นไหมฮะ ใบนี้มีโอกาสติดนะฮะ ลุ้นฮะ ปล่อยน้ำพุ่งฮะนี่ไงฮะผมบอกแล้วไม่พลาดฮะ โอ้โหยัดกันเต็มคาราเบลเลยฮะ นี่ฮะ ทั้งเข้าเฝ้าทั้งไม่เข้าเฝ้านะฮะ ยัดกันมาเป็นปลิ้นไปเลยนะฮะ แบบเป็นปลิ้นเลยแล้วโอ้โหลิ้นพันไปเลยฮะ ดูใบนี้กัน ใบนี้มีไม่เอ่ย ใบนี้ก็ มันๆเล่นๆนะ ดูนะพุ่งต่อหน้าต่อตาเลยฮะพรวดนี่ฮะเรียบร้อยฮะ ดินเดียวๆฮะ โค้งๆฮะนี่ฮะ แต่ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะเมื่อกี้ ทำท่าเหมือนตัวใหญ่แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ใบนี้มันแห้งฮะ แบบนี้ก็รุ้นแห้งๆนี่ แห้งๆเป็นไง นี่ไงแห้งๆฮะแห้งๆแห้วเหมือนเดิมฮะ ดักถี่นะตรงนี้ ถี่ยิบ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 เลยฮะ ลุ้นไปเลยฮะ หัวพวดฮะ ใบนี้ก็ เจ๊งฮะเจ๊ง ลือหลอกว่าซะเลี้ยวอ่ะ ดูใบนี้ครับมีอาการไหมเอ่ย มันก็แห้งๆนะฮะ แห้งๆ แห้งๆแห้งๆ ปรูดนี่ฮะแห้งๆยังเหมือนเดิมฮะ แต่ไม่มีเขียดให้เหยื่อไปไหนเอ่ย ตัวอะไรกินเหยื่อไปแล้วฮะ นี่นะ ก็พอถือว่าพอมีตัวนะครับสำหรับหมายนี้ฮะ อาจจะไม่ติดดีนะฮะ ธรรมดาฮะมีติดมั่งไม่ติดมั่งฮะติดทุกวันก็รวยนะ อันนี้ เขียดโดดลงเด่งลงเด่งเนี่ยที่ปากร้านฮะ ลุ้นนะ ลุ้นกันนะ มีไหมเอ่ยพุ่งพุ่งแล้วปูดมีไหมเอ่ย มีนะฮะ แต่ว่า เราจะเทให้ดูนะ นี่ฮะ นอนนิ่งเลยฮะ แต่น่าจะใช้ได้นะฮะตัวนี้ น่าจะใช้ได้นะเก็บไว้ก่อนนะ นี่ฮะ น้องเข้าเฝ้าแบบนี้เลยฮะ จะได้ปะไหร่ฮะ ไปนี่กันฮะ กดน้ำฮะ ดึงออกมาฮะ ปล่อยน้ำพุ่งฮะโอ้โห น้ำออกมาเป็นสีแบบนี้ฮะ สีจะบวมแล้วครับตัวนี้ <laughs> แสดงว่าเรา ดักไว้ตอนเย็นเนี่ยเข้าเลยนะฮะ แบบปลาไหลแบบนี้ฮะ เทออกมานี่น้ำเปลี่ยนสีเลยฮะ บวมแน่นอนนะ บวมแน่นอนบวมและใสด้วยเอา อันนี้สองใบคู่นะฮะนี่หนึ่งใบนี่หนึ่งใบนะฮะ ลุ้นกันนะ ใบนี้มีอาการนะนี่ครับลื่นๆข้างในฮะ ลุ้นนะ ดึงมาฮะ นี่ครับ โอ้โหสองตัว ตัวขาวๆด้านบนนี่ เขาเฝ้านะแต่จะมีหัวโผล่อยู่ด้านล่างอีกตัวนะเห็นไหมฮะ สองตัวฮะใบนี้ เข้าเฝ้าหนึ่งไม่เข้าเฝ้าหนึ่งนะ ใบนี้ต่อเลยฮะ ดึงออกมาฮะ ใบนี้ไม่ติดฮะ เกียดยังอยู่ฮะ พยายามนะ ก็ตอนเก็บก็เทเขียดออกให้หมดนะฮะ ทำไมอย่างนั้นเราเหม็นแบบสุดๆเลยฮะ หมดหรือยังเอ่ย น่าจะยังนะ ดักไว้25ใบฮะ สองใบนี่ครับนี่อีกหนึ่งใบฮะนี่หนึ่งใบฮะ ลุ้นกันฮะ ขวาเป็นไงขวาเป็นไงโอ้โหขวาแห้วฮะ ลุ้นนางลุ้นเลยฮะซ้ายเป็นไงฮะ โอ้โหซ้ายนำไปแล้วฮะตอนนี้ฮะ หนึ่งด้านตัวด้านในนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับขออภัยนะถ้าไม่ค่อยเห็นนะ เขย่าเขย่าเขย่าหน่อยโชว์ตัวหน่อยครับ ได้ยินเสียงนะแคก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  ลิ้นอาจจะพันหน่อยนะอันเช้าอาจจะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะ ไปนี่กัน ลุ้นกันไปเลยฮะ ไม่ต้องเสียเวลา ดึงมา ปล่อยพุ่งๆฮะโอ้โห ตัวนี้ฮะ บักเอฟเลยอ่ะจอด แจ๋วฮะ โอ้ ติดมั่งไม่ติดมั่งก็ลุ้นมันอยู่นะฮะ มาใบนี้กันนะฮะ ใบนี้มีอาการเหมือนเดิมฮะ นี่ฮะ เงาเงาฮะ เหมือนปลาไหลมันขึ้นมาอยู่ด้านบนครับตอนกลางคืนนะฮะ นั่นนะฮะ เรียบร้อยฮะ ตัวไม่ใหญ่นะฮะนั่นนะโชว์ปากนะเห็นปากนั่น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  เรียบร้อยฮะหนึ่งตัว ดูใบนี้นะ ใบนี้ก็ลื่นๆนะมองเข้าไปด้านในฮะดึงมา เปิดฮะ โอ้โหลื่นล้มให้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีตัวฮะ คำสันนิษฐานผิดพลาดอีกแล้วนะฮะ จุดไหนนี้เรามีหรือเปล่านะ ดูนะ ดักไว้หรือเปล่าเลย ลองดูให้ดีบางทีเราก็เดินเราลืมเราเดินไม่สุดนะเอายังมีฮะนี่ฮะ ใบนี้ฮะ ใบนี้ก็มีอาการนะฮะ ลื่นๆทางไหนอย่างที่ว่านะฮะ ปล่อยพุ่งๆฮะ ติดฮะ โอ้โห ไม่เห็นนะฮะ ได้ยินเสียงไหม จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่ข้างในนะฮะ ติดนะฮะตัวสวยนะฟังเสียงนะ นี่ฮะปลาไหลมีนะฮะ ไม่ได้โม้นะฮะ มีอีกไหมเอ่ย ลุ้น ไปลุยไป ลุยเลยลุยไป ใบนี้ฮะสองใบคู่เหมือนเดิมฮะ นี่ฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเราเล็งก่อนฮะใบนี้ก็มีอาการเหมือนเดิมฮะ กดน้ำฮะ ดึงออกมาฮะ ปล่อยพุ่งๆฮะ เสร็จเหลาฮะ ตัวสวยฮะ สีน้องป๊ดนะฮะ น้องตุดนะฮะน้องตุด เสร็จแล้วฮะ ฝั่งขวาฮะ ขวามองไม่เห็นนะลุ้นกันฮะ นี่ฮะแหวฮะ ลุ้นแบบนี้สนุกนะครับปลาไหล สำหรับคนที่เคยดักนะฮะตอนเทน้ำออกนี่ ลุ้นมันฮะ ดูใบนี้กันฮะ ใบนี้ก็น่าติดมากฮะ มันอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะนะ ปล่อยน้ำพุ่งๆอย่างเงี้ย ไม่มีนะเหยื่อก็ไม่มีนะ ลืมใส่เหยื่อหรือเปล่าฮะ หนึ่งใบนะ หนึ่งใบนะครับ ใบนี้หมกมองไม่เห็นฮะ นี่ฮะ เลยหมกกันไว้แบบนี้เลยฮะ นี่เลยใบนี้ พุ่งฮะพลูด ไม่มีฮะ โอ้โหเย่ๆอีกแล้วฮะใบ เดี๋ยวเราก็ จะมาลุ้นกับหมายสุดท้ายเมื่อวานเรานะที่เราดักกันไว้บนถนนเนี่ยจะมีตัวหรือเปล่า ดูนะ ขอลงหน่อยฮะอาจจะสั่นนะฮะตอนลง ไอ้ดึงขึ้นมา มาข้างบนฮะ ไม่เลย โอ้โหไม่มีตัวฮะ นี่ฮะไม่มี ไม่มีนะใบแรก สีจะแห้วฮะหมายสุดท้ายแล้วฮะ ดึงมา ดูข้างบนฮะ พุ่งฮะ ไม่มีนะฮะ อาจจะไม่มีปลาไหลนะฮะตรงนี้ อาจจะไม่มีปลาไหลนะ ดูกันอีกหนึ่งใบฮะ อู้เลยฮะ ตกไปแล้ว ฮึบ ดึงมาดูข้างบนฮะ ไม่มีนะ ไม่มีตัวนะฮะตรงนี้ น่าเสียดายนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นปลาไหลที่เราเทเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ตัวที่สวยแล้วฮะ เราติดมา 30 ใบนะฮะ อันนี้ปลาชั่งรวมเลยนะ ชั่งรวมเราจะได้อยู่ 6 กิโลครึ่งนะฮะ หักกระเป๋ง 1 กิโลนะฮะ ตะกร้า 3 ขีดอยู่ประมาณ 5 โลนะ ปลาไหลเรา โอเคนะครับ